เห็นอะไรมาดูกันนะคะ ดูความห่วงใยของคุณยายยุพินนะคะ คุณยายคุณแม่นะคะ แม่อายุแปดสิบสองแล้ว ด้วยความที่ว่าลูกสาวมาเรียนต่างจังหวัดเนาะ ลูกสาวก็อายุมากเช่นกัน แม่หนิงคุณแม่หนิงมาแล้วคุณยายก็บอกว่า บ่นเห็นคุณแม่หนิงบ่นนะคะ ว่า กินข้าวไม่อร่อย อาหารไม่ถูกปากเนาะ คุณแม่คุณยายก็จัดให้เลยค่ะ มาดูเอออะไรเอ่ย ดูสิคะว่าอะไร เห็นไหมคะ โอ้ทำไมถึงจะเห็น เดี๋ยวเอาให้ดู อู้ เห็นไหมคะนี่อะไร น้ำพริกกะปิดูสิคะ ข้นๆอย่างนี้เลยนะคะ คุณยายจะคือสูตรของคุณยายยุพินเนี่ย จะชอบทำตำน้ำพริกกะปิโดยที่ไม่ใส่น้ำนะคะ มันก็จะอยู่ได้นาน อ่า ใส่ไว้ในตู้เย็นดูคุณยายทำมาให้ห่อมาอย่างดีนะคะ ถุงหลายชั้นมากดูสิคะ ถุงสามสี่ชั้น นี่นะคะ ความรักของคุณยายที่มีให้แม่นะครับ ให้หมิงสู้ต่อ วันไหนไม่อาหารไม่ถูกปากก็จัดการเลยครับ สั่งข้าวกล่องมาแล้วก็ตามด้วย น้ำพริกกะปิสูตรคุณยายยุพินครับ ขอบคุณครับ